โอ้โหโอ้ยโคตรน่ารักอ่ะ โอ้ย อ้าวเฮ้ยสวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ Thipphawan นะคะ วันนี้มา reaction ค่ะ เป็นคลิปบรรยากาศของกอง tharntype The Series season 2นะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปมิวกลัฟพาทัวร์ food truck จากหวานใจมิวกลัฟในงานบวชไทยนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ซีนนะคะ วันนี้เป็นซีนงานบวชนะคะของน้องกัฟนะคะ ในเรื่อง tharntype The Series ซีซั่น2นะคะ ซึ่งด้านหลังของเรานะคะ ก็เป็นรถบ้านของคุณ MewSuppasit ค่ะ
เย้ โอ้โห
ตอนนี้นะคะเรามี food truck มากมายเลยที่เป็นรูปน้องกัฟน้องมิวนะคะ
สุด
ที่แฟนๆส่งมา support ในเช้าวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาออกกล้องจิกบาลนะคะ
อุ้ย
นะคะ
เปิดนำให้เราแล้ว เดี๋ยวเราไปดูน้องกัฟที่พาชม
ไปดูเลยค่ะ
ยา โอ้ยพี่มิว
เดี๋ยวกลับมาทานนะครับผมเดี๋ยวผมก่อน ขอชื่นชมก่อน
ขอชื่นชมก่อน
มีเมนูแนะนำไหมครับผม
เป็นพริกเผาไว้ก็ได้นะ
อ้าวพี่แดง
เมื่อกี้เขาบอกว่าพี่มิวไม่ทานเผ็ดนะคะเอาพริกเผาไว้ก็ได้ครับ
ที่รักกันถูกไหม
เออ
อ่ะเป็นอะไรดีคะเดี๋ยวทำให้
เอาเป็นช็อกโกแลตก็ได้ครับผม
อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยผมเอานูเทลล่าดีกว่าครับ
นูเทลล่านะคะ อย่างเดียวเหรอคะ
เอากล้วยหอมด้วยก็ได้ครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวแวะมานะครับผม
เดี๋ยวไว้มานะครับผม
นี่อะไรอ่ะ
ไปเราไปเดินดูกันดีกว่าค่ะ
นี่ของพี่กัฟเหรอ
อันนี้ของพี่กราฟ
What's up link
เป็นแบบว่าแบบชากาแฟเครื่องดื่มพ่อ
อ๋อ
เออ
พวกเมนูโซดาอร่อยค่ะร้านนี้
เมนูโซดาใช่ไหมครับ
มาแล้วเหรอหรือไง
เขาไปหลายจ็อบ
<laughs> นี่คือแวะทุกร้านแล้วหรือเปล่าครับหรือว่า
ใช่
ไม่หมายถึงว่าเนี่ย
ไม่คือเมื่อกี้จะบอกว่าหนูเดินไปดูร้านหนึ่งพี่มิว แล้วเขาบอกว่าเนี่ยแฟนคลับกับนักข่าวอ่ะ หมดแล้วนะข้าวหน้าไก่อ่ะ ก็คือนักแสดงยังไม่ได้ออกมาเดินเลยทุกคนกินหมดแล้วข้าวหน้าไก่หมดแล้
แต่หมดแล้ว เหมาหมดแล้ว
อดกินเลย
อืม
วอดกินใช่
สุดยอด
เฮ้ยสุดจะปัง
ขอได้ด้วยเหรอ ถามเจ้าของงานยัง
พอแล้วครับผม
เออ
<laughs> นี่คือร้านอะไรอ่ะ
อันนี้ กับเครปเย็นพี่มิ้ว
โอ ทานพาราคีรีกันหน้าคุ้นๆจังเลยครับคนนี้
อืม
หล่อเนาะคนนี้ใครอ่ะ
เออหล่ออยู่นะอะว่าไป
นั่นสิ จริง
<laughs>
มันคล้ายๆอยู่นะเราอ่ะมัน
เออ
อื
คล้ายๆสื่อข่าวให้กับทุกช่องนะคะ
ม
ตอนนี้
โอ้ยมันจะดูด ฮะเสียงหาย
ไงครับเนี่ย
ทำไมเปียกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเราออกมาตั้งนานแล้วไงเราหิวข้าว
เอาเหรอ
ทำไมล่ะเรา
แล้วคุณใส่เสื้องี้ออกมาได้ด้วยเหรอ
เขาใส่กันหมดแล้วครับคุณ
เอาเหรอแล้วผมคุมไปทำไม ผมต้องไปเข้าซีนก่อนนะครับทุกคน
<laughs>
เดี๋ยวออกมาใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
โอ้ย
มีอะไรบ้างไหนเรามาดูซิ
โอ้ย
ครับผม
ขอโทษนะคะ
เอาแล้ว
ขอโทษนะคะ
GulfKanawut พาทัวร์แล้วครับ
ร้านแรกเป็น ของ คุณ MewSuppasit นะครับผม
โอ้โห
เป็นข้าวไก่เทริยากิครับลองกิน
อืม
กันบ้างยังครับ
ใครได้กินหรือยังคะ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
โอเคครับผมยังไม่ได้กินครับ
โอ้ยโคตรน่ารักอ่ะ
อันนี้เราไปร้านต่อไปเลยไหมครับ สู้สู้นะ
สู้ๆนะ
ครับผมเป็นร้านกาแฟครับก็จะมี หลายเมนูให้เลือกทานกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่มอคค่าลาเต้ คาราเมล แมคคิอาโต้
อ่า
กินอะไรบ้างครับ
อะไรนะครับ
กินอะไรได้บ้าง
ไม่กินกาแฟครับ
อืม
แต่ผมจะเป็นฝั่งนี้แล้วกัน โกโก้ milk pink milk คาราเมลโอวัลติน honey milk ครับผม Thai tea อะไรอย่างนี้ ร้านเครปครับผม ทานให้อร่อยนะคะ
โอ้ย
ครับ อ๋ออันนี้ให้ผมเหรอครับขอบคุณครับ
โอ้ย
ไส้อะไรครับเนี่ย
ไส้ล้นค่ะ
อร่อยครับ
โอเคเดี๋ยวเราหมุนไปข้างอีกแถวนึง
อ้าวเฮ
กิน้ไปแต่แป้งครับ
ย กินเลอะ
ครับผม ฝั่งนู้น
โอ้ยเลอะปากอยากชิดให้
เลียได้ครับ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
ปากเลอะเลียได้ครับ
ต่อไป
ไปร้านถัดไปเลยครับ
ฝั่งนี้ป่ะครับ
ใช่ครับ นำเลยครับ
โอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวมีเย็นตาโฟครับผม มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีเย็นตาโฟ ครับ
อันนี้เป็นของใคร
MewSuppasit full support GulfKanawut จาก MewGulf หวานใจไต้หวันนะครับ
อืม
import นะ คันนี้ก็คือโหลดมาเลย
ครับผม
cargo มาเลย เย็นตาโฟจากไต้หวัน ไต้หวัน
ส่วนร้านอันนี้ครับ
<laughs> เย็นตาโฟ
อันนี้เป็นของพี่มาวินครับผม
โอ้ย
นี่ พี่มาวินอวกาย ไม่รู้ผมอ่านถูกไหม ครับก็จะเป็นร้าน น้ำครับผมมีน้ำหวานหลายอย่างมีคาปูชิโน่โกโก้ชาเขียวชานมเย็นนมชมพูนมสดครับ
โอ้ยอยากกินเลยอ่ะ โอ้โห
ต่อไปเลยครับ
ไปร้านถัดไปกันเลยค่ะ คือวันเนี้ยทุกคนถ่ายคอจะไม่แห้งนะพูดเลย ร้านน้ำประมาณ10 ร้านได้
ฟอร์มหวานใจเวียดนามนะครับผมซินเจ้า ครับผม
อันนี้คือเขาแบบ ร้านคันนี้คือพูดภาษาเวียดนามได้เลยใช่ไหมคะโทษที
อังกฤษ translate กันยับ
อ๋อ
<laughs> ครับผม ส่วนร้านต่อไปก็จะมี อ่านภาษาไทยแล้วกันครับ
<laughs>
สปาเกตตี้ครีมแฮมไข่กุ้ง สปาเกตตี้หอยลายผัดฉ่า
อืม
สปาเกตตี้พริกกระเทียมเบคอนนะครับ
กินอะไรได้มั่งครับเนี่ย
อืม
พริกกระเทียมเบคอนครับ ครับผม นี่เป็น
ได้อันเดียว
ร้านบาร์บีคิวครับผม
โอ้ยมีทุกอย่างมีทุกสิ่งโอ้ยอยากไปเลยอ่ะจะไปกินโอ้ย
PH Barrio X MewGulf ครับผม ก็เป็นร้านบาร์บีคิว
ครับ
ต่อไปก็ อันนี้ Good Morning
อื
Food Support by MewSuppasit International for tharntype the Series Season 2 Cast Staff and Fans ครับผม
ม
เป็นร้าน หอวอฟเฟิลมีฝอยทองเม็ดมะม่วง
อ๋อ
ช็อกโกแลต หมูหยองลูกเกดมายองเนสกล้วยหอมช็อกโกแลตชิพแซนด์วิชหมูหยองพริกเผาแฮมสลัดปูอัด
โอ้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  โอ้
แฮมซอสวาซาบิครับผม
โอ้
เดี๋ยวไปร้านต่อไปเดี๋ยวครับ
ยแล้วของกินก็มา
อยู่ร้านนี้นานแล้วเหนื่อยครับ
แล้วของกินก็มา
อ่ะร้านนี้เราไปยังครับ
เริ่มเราเริ่มร้าน
อ๋อเราเริ่มร้านนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ <laughs> มันเยอะครับน้องงงแล้ว
ร้านนี้เป็น best couple forever best couple forever เอ้าเขียนเหมือนกัน
คุณรูปนั้นไม่เท่าไหร่คุณลองดูข้างๆนั่นใครรูปข้างๆนั่นใคร
โอ้ย โอ้ยน่ารัก
อันนี้ผม
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นร้านน้ำอีกหนึ่งร้านนะครับ
น่ารักปุ๊กปิ๊ก
ผมมีข้างในเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เยอะมากครับ
นี้เป็นร้าน
ร้านอะไรครับเนี่ย
ก็เป็นร้านกะเพราหมูกรอบครับผม
โอ้ย
ครับ มีไข่ดาวด้วย
โอ้ยอยากกินอ่ะ
ใช่แหละพิเศษตรงไข่ดาว
ครับ
เดี๋ยวไปนะฝั่งโน้น
ได้ครับผม ระวังนะครับ ระวัง ระวัง เอ้ยได้ครับผม ขอบคุณนะครับ ฝากพี่เบสไปก่อนครับ ก็เป็นร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งครับ จากประเทศจีนครับผม ใช่ครับ ไปครับ ต่อไป อันนี้เป็น ร้านจาก กับ is nothing lasts forever ครับผม เป็นร้าน
เฮ้ยวอฟเฟิลเหรอคะ
วอฟเฟิล อีกหนึ่งร้าน
อะไรนะเมื่อกี้
วอฟเฟิลครับ
อืม
มี
วอฟเฟิล
แอลมอนด์ลูกเกดเม็ดมะม่วงโอริโอ choc chip ฝอยทองไส้กรอกไก่เบคอนไส้ครีมมันม่วงครับผม
พี่ว่าถนัดแรปจริงๆอ่ะ
ครับ
อืม
ก็หมดแล้ว
อันนี้คือรอบเช้า พี่เมย์บอกว่ามี50 คันวันนี้
ใช่แล้วครับ
ว้าว
อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
นะพี่เตรียมแบบกล่องมาใส่กลับบ้านแล้ว
ดีครับดี
เดี๋ยวแบ่งกัน
จะได้ประหยัดประหยัดกันครับ
ได้ เดี๋ยวเราเจอกันตอน
โอ้ย
ได้ครับ
โคตรน่ารัก
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมขอตัวไป แต่งหน้าก่อนครับผมขอบคุณมากครับ
ครับชอปเปอร์ว่าไงชอบไหมคะ
ชอบไหมลูกได้โอ้เย็นสบายชัปเปอร์ชอบ
แปลว่าชอบค่ะ
ชอบแล้วชัปเปอร์ชอบมากเลย
เย็นใช่ไหมครับกระดิ่งแปลว่าชอบ
โอ้ย
ชัปเปอร์ไม่เห่าแสดงว่าชัปเปอร์มีความสุขมาก
ใช่
ชอบมาก
น่ารักใช่ใช่ใช่เพราะเขาร้อนเนี่ย
รถน่ารักมากเลยไม่เคยเห็นที่แบบนี้นะเนี่ย
ใช่ไหมคะโหแบบ
แฟนๆ create มากเลยนะทำอะไรแบบนี้ให้นี่ของขวัญมาให้
เอาของขวัญด้วยขอบคุณมากขอบคุณทุกทุกสิ่งทุก ๆ อย่างด้วยนะคะที่ให้น้อง
อันนี้เพลงที่มิวเปิดในรถตลอดเลย
ใช่ยังไงยังไงก็ขอให้รักน้องตลอดไปนะจ๊ะสื่อมวลชนด้วยนะคะ
โอ้ย
สื่อมวลชนน่ารักที่สุดเลย
น่ารัก
บอกมามาก็ภูมิใจค่ะดีใจด้วยนะคะ ที่ลูกมาถึงวันนี้ใครๆต้อนรับหมดน้องๆพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนต้อนรับนะคะยังไงก็ฝากเพลงน้องด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
โอ้ย
ไปดาวน์โหลดกันนะคะ
ทุกคนนะคะยังไงยังไงก็ดาวน์โหลดทุกอย่างด้วยนะแล้วก็นั่นด้วย
ล่าสุดพี่มิวบอกว่าจะอยากให้ได้5 ล้านวิว
ใช่ใช่ยังไงยังไงช่วยน้องหน่อยนะคะ5 ล้าน
เพราะเพลงต่อไปจะปล่อย
5 ล้าน
ใช่ตอนนี้4 ล้านกว่าแล้วยังไงช่วยให้ถึง5 ล้านเร็วๆนะคะ
ไปจ้ะเดี๋ยววันนี้กลับไปปั่นปั่นยอด
ไม่ใช่เพราะว่าน้องอันใหม่น้องวันที่เดือนที่1 สิงหา1 กันยาน้องอยากได้5 ล้านเต็มเลยใช่ไหม
โอ้ย
มีเวลาอีก2-3 วันปั่นให้ได้5 ล้านช็อปเปอร์ช่วยหนึ่งเครื่องมาม่าช่วยหนึ่งเครื่อง
มามีช่วยกันทุกคนช่วยกัน
ซูมดารายังไงคะช่วยไหมคะ
ซูมช่วยไหมคะ
ซูมดาราก็คือทำทุกอย่างแล้วค่ะ
ไม่เพราะซูมดาราน่ารักด้วยเหมือนกันบอกแล้วไงน่ารัก
ห้ามตัดออกนะคะทีนี้
น่ารักที่สุดค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากขอบคุณมากมาม่าก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะชัปเปอร์บ๊ายบายชัปเปอร์สบายเลยเห็นไหมเนี่ยชัปเปอร์ถูกใจนะชัปเปอร์ขอบคุณเหมือนกันนะคะแม่ก็ขอบคุณเหมือนกัน
ค่ะ
มาทุกงานเลย
มาทุกงานเลยเดี๋ยว
น่ารัก
2 3
โอ้ย
อีกหนึ่งค่ะ1 2 3โอเคค่ะ
ตรงนี้เลย ตรงนี้แหละ
สวัสดีครับ
พ่อรู้สึกไงบ้างเหมือนวันนี้ลูกแทบจะแบบบวชจริง ๆ เหมือนบวชจริง
อารมณ์ก็คืออยากให้เขาบวชจริง ๆ เลยครับ
ๆเป็นไงคะภูมิใจไหม
ดีมากดีจริงดีใจมากๆเลยครับวันนี้
พ่อรู้ไหมว่าวันนี้เหมือนแบบได้เห็นกัฟในตอนโต
ใช่เหมือนข้ามอนาคตไปได้เห็นเขาบวชจริง ๆ ในวันนี้เลยฮะซึ่งผมว่าเขาควรจะได้น่าจะได้บวชเร็วๆนี้เหมือนกันฮะ
เหมือนแบบวันนี้คือรู้แล้วว่ากัฟหล่อเหมือนใคร หล่อเหมือนพ่อ
อ๋อเหรอครับ ผมนึกว่าหล่อเหมือนแม่เขา
โอ้เรียกแม่เมื่อกี้ถามว่าน้องกัฟหล่อเหมือนใคร พ่อว่าไงคะ
นี่ไงบอกแล้วว่ากัฟหล่อเหมือนพ่อ
น่าจะหล่อหน้าตาเขาน่าจะเหมือนแม่มากกว่านะฮะ
หรือว่าหล่อน้อยกว่าพ่อ
สรุปก็คือหล่อเหมือนกัน
ครับครับ
หล่อเหมือนพ่อ
พี่เกสสวยเหมือนแม่
ถ้าหล่อเหมือนแม่เลยแย่เลย
แม่รู้สึกไงวันนี้น้องเหมือนแบบได้บวชจริงๆเหมือนเลย
เหมือนเลยใช่ไหม
ก็แม่อวดไว้แล้วว่าน้อง
หัวสวยใช่ก็ดีนะ นี่ลูกอีกคนนึง
อ๋อโอ๊ย
นี่ลูกอีกคน
ลูกอีกคนนึง
คนเล็ก
ยังไงครับ
อ๋อลูกคนเล็ก
ยังไงล่ะครับ
พี่เกรซพี่กัฟ
ราคาด้วยพ่อวันนี้ ฮะสัมภาษณ์อะไรสัมภาษณ์ถึงไหนแล้วครับผม
เกสมีกัฟแล้วนี่ชื่ออะไรนะ
น้องคนสุดท้อง
เกสกัฟ กากชื่อกาก
พี่ตีไม่กากหมู
รู้สึกยังไงบ้างครับผมที่น้องบวชวันนี้
ไม่ได้รู้โอ้โห
เอาคำถามเดิมเหรอฮะ
ไปแล้ว
คำถามอื่นไหมมีไหมภาคภูมิใจไหมฮะที่ลูกมาถึงทุกวันนี้ถามไปแล้วอีก
ทำไปแล้วอีก
กาของจริงเลยผม คำถามหนึ่งครับแม่ พัก แม่ร้อนทุกคนย้ายโลก่อนหาโยเร็วเร็วเร็ว
วันนี้พ่อและแม่ได้ร้อนนะแล้วเราเลิกแค่นี้
โอเคครับ โอเคครับสวัสดีครับ
โอ้ยตีไม้น่ารักจัง ค่ะก็ได้จบไปแล้วนะคะสำหรับ reaction ของคลิปนี้นะคะ food support เยอะมากๆค่ะทุกคน 50 คนก็คือแบบปังมากแม่ คือแบบเอาจริงๆตอนนี้คืออยากไปเลยนะคะจะไปกินของกิน ในงานต่างๆอุ้ยมีความเพลิดเพลินมีแบบร้านกาแฟร้านขนมร้านน้ำร้านข้าวคือแบบละลานตามากสายของกินอย่างเราสายคาเฟ่อย่างเราก็คือแบบ โอ้ยคงจะฟินมากๆคือแบบนอกจากจะฟินกับทุกๆคนนักแสดง tharntype The Series ซีซั่น2แล้วฟินกับอาหาร ฟินกับต่างๆฟินกับการได้ถ่ายซีนลำหน้านาคอีกคือแบบ หุยคือแบบแอบอิจฉาทุกๆคนที่ได้ไปถ่ายเลยนะคะเนี่ยยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาด้วยนะคะถ้าใครได้ไปงานนี้หรือว่า มีบรรยากาศอะไรจะมาเล่าให้อาฟังก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ